ดวงรายเดือนนะคะของราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ 21 มกราคม ถึง 19 กุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงในเดือนกันยายน 2566 นี้ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมในเดือนนี้กันก่อนนะคะ Temperance 10 ถ้วย เดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของคุณนะเนี่ย อัศวินถือไม้นะคะ ไพ่ Justice นะ แล้วก็ 10 ไม้ The Hierophant The Fool อัศวินถือถ้วย The Tower โอเค เดือนนี้น่ะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์การตัดสินใจนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นเด็ดขาด คือ ที่บีเห็นหน้าไพ่ตรงเนี้ยมันคือจะมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันนะคะ แล้วมันอาจส่งผลกระทบต่อความคิดการตัดสินใจและสติของคุณในณขณะนั้น ซึ่งบีมองว่ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไม่ชอบใจ คุณไม่พอใจ คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับสถานการณ์ตรงนี้ แล้วคุณจะตัดสินใจเลือกตัดปัญหาโดยที่ยังไม่ได้พิจารณานะคะ ให้ดีซะก่อน บีบอกได้เลยว่าถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ คุณเมื่อตัดสินใจไปแล้ว คุณจะเสียใจในภายหลัง เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวของคุณเองจะต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์ ความคิดของตัวเองให้ดีๆค่ะ เพราะไพ่ประจำตัวของคุณนะได้เป็นไพ่ Temperance แล้ว Temperance ออกมาในด้านนี้นะคะ จิตใจของคุณไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยคงที่แปรปรวนนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ตาม มันอาจจะมาจากสถานการณ์ที่คุณเองถูกละเลย อาจจะมาสถานการณ์ที่คุณเองถูกมองข้ามความสำคัญก็ได้นะคะ แล้วมันส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในเส้นทางการงานของคุณ สถานการณ์ในความรัก สถานการณ์ในครอบครัวด้วย รู้สึกเหมือนมันมีอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณเองอึดอัดนะคะ แต่ไพ่ที่เตือนเรื่องของอารมณ์นั้นขึ้นมาค่อนข้างหลายใบ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังจริงๆ ถ้าคุณสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้นะคะ สิ่งดีๆ ความสบายใจมันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ถ้าตัดสินใจอะไรไปโดยที่ไม่ระมัดระวัง แน่นอนค่ะ มันจะส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ แล้วคุณจะมานั่งเสียดายทีหลังว่าไม่น่าเลย ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย ไม่น่าใจร้อนเลย ไม่น่าด่วนสรุปเลย มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในเดือนนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ แม้ว่าตัวของคุณน่ะอยากให้มันผ่านพ้นไปเร็วๆ แต่ว่าในบางทีอะค่ะ เราอาจต้องชะลอแล้วคิดพิจารณา บางเรื่อง ถ้ามันสำคัญมากๆจริงๆ เดือนนี้ถ้ายังไม่ตัดสินใจได้เป็นดีนะคะ ให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วเข้าในช่วงของเดือน ตุลาค่อยตัดสินใจ เพราะถ้าตัดสินใจไปในเดือนนี้มีโอกาสมากๆที่จะเกิดข้อผิดพลาด นะพอบี้เห็นความใจร้อนแล้วหุนหันพลันแล่นมากๆน่ะ แล้วเหมือนคุณเหนื่อยกับการแบกอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้แล้วคุณคิดที่จะเทอ่ะ คุณคิดที่จะเท คุณคิดที่จะทิ้ง คุณคิดว่าจะไม่เอาแล้วนะคะ แล้วจะมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยระมัดระวังตรงนี้ให้ดีๆ นะคะ นี่คือภาพรวมในเดือนนี้ของคุณนะ บีบอกได้เลยว่าคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ของคุณมากๆในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในด้านใดก็ตามในชีวิตนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มาดูซิว่านะคะ การงานการเงินในเดือนนี้ของราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้าง 3เหรียญ 2ไม้ 5ไม้ โอ้ ไพ่ของความใจร้อนมาอีกแล้วนะ อัศวินถือดาบนะคะ เนี่ยเห็นไหม คือเดือนเนี้ยนะคะ เดือนกันยาเนี่ย เป็นเดือนที่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆสำหรับคุณนะคะ แต่ ไพ่น่ะก็บอกว่า อย่าใจร้อนเด็ดขาดนะคะ อย่าใจร้อนเด็ดขาด เพราะว่ามันมีสองไม้ขึ้นมาตรงนี้ แล้วมีไพ่ของความใจร้อนจากการตัดสินใจของ แล้วก็เป็นการดื้อรั้นนะคะ หลายๆอย่างอะ คือไม่ฟังเสียงคนรอบข้าง ไม่ฟังเสียงคำทัดทานของใครเลย เชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เดือนนี้อาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ตัวของคุณเองจะต้องระมัดระวัง ให้ดีๆนะ แล้วเดือนนี้น่ะก็ดูแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ มีสถานการณ์ของการตัดสินใจจริงๆ แล้วสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ปัญหางานเดิมๆ ปัญหาการเงินเดิมๆนะคะ ในเดือนนี้น่ะก็ยังคงเป็นเดือนที่คุณเองนะคะจะต้องนะคะแก้ไขนะ มีงานค้างๆนะคะ เดือนนี้ยังต้องได้มีการแก้ไขแล้วก็ทำมันให้สำเร็จ แล้วถามว่าเดือนนี้จะสามารถปิดจ็อบได้ไหม แน่นอนค่ะ ไพ่ของความสำเร็จขึ้นมา เดือนนี้คุณมีโอกาสที่คุณจะปิดจ็อบได้ คุณมีโอกาสที่จะทำงานได้สำเร็จในเดือนนี้นะคะ เรื่องของการเงินน่ะ จริงๆแล้วการเงินดูไม่ค่อยเด่น แต่การเงินนั้นจะมาจากการที่คุณลงมือทำนะคะมาจากการที่คุณลงมือทำ มาจากการที่ตัวของคุณเอง มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ มันเป็นผลงานที่มาจากเดือนก่อนๆ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณได้ ลงทุนไปในช่วงของครึ่งปีแรกอะค่ะ ในช่วงของเดือน2 เดือน3 เดือน5 เดือน6อะค่ะ ถ้าหากว่าคุณได้ลงทุนอะไรไปในช่วงเดือนที่ไพ่เขาให้มาเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจากตรงนั้นนะคะ แต่หลายๆอย่าง อะไรเย็นได้ให้เย็น อะไรมองข้ามได้ให้มองข้ามไปก่อนนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่านะ คุณจะต้องทำให้มันบรรลุเป้าหมายในเดือนนี้ค่ะ ทำให้เต็มที่เลย เพราะว่าเดือนนี้มันมีโอกาสที่ดี แต่อย่าใจร้อน ใครเตือนให้ฟังนะคะ มาดูต่อในเรื่องของความรักค่ะ มาดูซิว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนโสดนะมาดูซิว่าความรักในเดือนนี้ของราศีกุมภ์นะคะ จะเป็นอย่างไร จีแฮงแมน 6 เหรียญ 10 ดาบ 9 ดาบ โอเค นะคะ คือเอาเป็นในกรณีของคนที่มีคู่ก่อนนะ ถ้าคนที่มีคู่เนี่ย บิวว่า มันเป็นสถานการณ์ที่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์น่ะนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่ของการหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีคู่ในตอนนี้คุณนิ่งกันอยู่ในความสัมพันธ์ มีปัญหาบางคนมีปัญหาความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ เพราะความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ย มาเจอกับไพ่10ดาบด้วย ซึ่งมันเป็นในลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังกันมาแบบนี้นะคะเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะอาจจะ6เดือนนะ7เดือน9เดือน10เดือนที่ผ่านมานะคะที่มันมีปัญหาความสัมพันธ์ซ้อนสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่านะคะคนของคุณน่ะเขาก็เดินหันหลังไปจากคุณโดยที่ไม่หันหลังกลับมาด้วยนะคะไม่สนใจไม่แยแสไม่อะไรเลยจนทำให้ตัวของคุณเองมีความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ ค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนแล้วมากระทบกับชีวิตประจำวันของคุณบีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วถามว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมมันจะมีอะไรดีขึ้นไหมมากที่สุดนั่นคือการได้คุยกัน นะคะมากที่สุดคือการได้คุยกันเห็นไหมคะมันมีการปรับความเข้าใจนะมีการแปะนะคะพลาสเตอร์นะคะบนหัวใจที่มันแตกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่นะคะในเดือนนี้น่ะก็มีโอกาสที่คุณจะได้คุยแล้วก็เคลียร์นะคะกับคนของคุณแต่ถามว่าแล้วปัญหาเดิมๆล่ะมันจะหายไปไหมก็ยังนะคะเดือนนี้ปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆมันก็จะยังไม่ได้หายไปถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดได้จริงๆคือไพ่นะคะมันมีไพ่ของการที่ออกจากสิ่งเดิมๆแล้วไปสู่สิ่งใหม่นั่นคือการที่ถ้าหากว่าตัวของเขาเองนะคะสามารถที่จะปล่อยหรือตัด บุคคลที่3ออกไปได้เขากับคุณก็สามารถที่จะก้าวไปในเส้นทางความรักเส้นใหม่ได้สำหรับเดือนนี้ แต่บีก็มองไว้ยังอะค่ะถ้าเป็นเดือนนี้อะนะ ส่วนของคนโสดนะคะถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมอันที่จริงแล้วบีมองว่าคนโสดเนี่ยน่าจะรอคนเก่าๆให้กลับมาเคลียร์มากกว่านะคะ ดูแล้วพลังงานตรงนี้ยังไม่ได้มีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาแต่จะเป็นพลังงานของคนเก่านะที่ได้มีการวนกลับมาหากันนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะอาจจะเป็นคน ธาตุดินหรือว่าธาตุลมก็ได้นะคะ ธาตุดินหรือว่าธาตุลมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะสำหรับคนโสดอะคนเก่าของคุณเนี่ยค่ะเขาจะกลับมาแล้วก็เคลียร์ใจกันกับคุณนะคะ ถ้าเคลียร์กันได้แล้วสามารถที่จะตกลงกันได้ ก็ไปกันต่อได้สำหรับ การกลับมาเคลียร์กันนะคะกับคู่กรณีของคุณ เพราะบีมองว่าพลังงานของคนใหม่อะค่ะที่จะเข้ามาหาคุณอะยังไม่ปรากฏอย่างชัดเจนนะคะเรามาดูซิว่าเรื่องของสุขภาพนะคะ ของราศีกุมนะสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะ สุขภาพนะคะ ไพ่มาในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Moon นะ มาจากความคิดของคุณนะคะ มาจากจินตนาการของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังความคิดความเครียดนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากการที่บางครั้งนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันนะ ให้ระมัดระวังปัญหาช่วงขาลงมานะคะ บีก็มองว่ามีโอกาสมากๆที่จะสะดุดหกล้มนะคะ ลื่นอะไรแบบนี้เนาะระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ ถ้าหากว่าใครเป็นคนที่ เวลาเครียดแล้วชอบทานนะคะ ชอบกินของหวานอะไรแบบนี้เนาะ คุณก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การเจ็บคอ การปวดหัว การปวดขา คือไพ่ก็ยังออกมาเหมือนเดิมนะคะ นั่งนานๆนะคะ ให้ระมัดระวังของมีคม มีดบาดอะไรแบบนี้นะ ดวงตา ระบบเลือดนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหยิบจับเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ในการทำงานของคุณนะคะ อาจจะได้แผลได้ แต่เรื่องของอุบัติเหตุบีเตือนไปแล้วเนาะว่าให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ จากความใจร้อนของคุณนี่แหละนะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ มีเท่านี้เรื่องของสุขภาพที่ต้องระมัดระวัง แต่ที่แน่ๆแหละ คุณเป็นคนคิดเยอะ เราช่วงเนี้ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของการงานด้วย มีปัญหาเรื่องของความรักด้วย มันทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าคุณเครียด คิดมาก บางคนอาจจะมีความเป็นซึมเศร้าด้วยนะคะ ตัวของคุณเองต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะ พี่นางฟ้านะคะ กับบางสิ่งบางอย่างในช่วงเดือนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดี ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ สถานการณ์บางอย่างในเดือนนี้นะคะ อาจจะได้มีการพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การงานเก่าๆ การงานเดิมๆที่เคยถูกปฏิเสธไปนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ความรักที่เคยถูกปฏิเสธไปหรือมีปัญหาไปอะค่ะ ก็จะได้มีการเคลียร์กันในเดือนนี้นะคะ เมื่อได้มีการคุย เมื่อได้มีการเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก คุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะคะ แล้วการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ มันจะส่งผลต่ออนาคตนะคะ ในเดือนต่อๆไปของคุณด้วยค่ะ พี่นางฟ้านะคะสำหรับนี้ใบสุดท้ายออกมาบอกว่า ถ้าคุณมีคำถามที่คุณยังหาคำตอบไม่ได้นะคะก็อยากที่จะให้คุณนะคะลองอธิษฐานกับเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะแล้วคุณนะคะจะได้รับคำตอบที่ต้องการ ในเรื่องของความรักนะคะไพ่นางฟ้าในความรักนะไพ่บอกว่าคุณนะอันที่จริงแล้วคุณเจอรักแท้ของคุณแล้วนะคะ คนที่เป็นครอบครัวกันอยู่คนที่เป็นคู่ของคุณอยู่ในตอนนี้เขามีพลังงานของรักแท้แล้วมีพลังงานของคนที่เคยเป็นคู่กันมาจากอดีตชาติด้วยนะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และเราก็คุณสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเขาได้ ความสัมพันธ์นะคะ สำหรับราศีกุมในเดือนนี้นะคะมันจะลงตัวแล้วมันก็จะกลายเป็นความรักที่ดีด้วยสำหรับคุณคนโสดที่คุณรอคนเก่าๆของคุณกลับมานะคะเพราะว่าพลังงานที่เราเปิดกันไปในความรักอะมันยังไม่มีคนใหม่เนาะเพราะฉะนั้นเรานะคะคนเก่าที่จะกลับมาก็มีโอกาสมากๆนะคะที่จะเป็นคู่ที่ดีของคุณในอนาคต เพราะคนคนนี้นะคะเขาคือคู่ของคุณ พี่ไพ่เขาย้ำนะมีทั้ง True Love มีทั้ง Past Life นะคะแล้วก็มีSoulmate ขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะได้เจอคู่ที่แท้จริงของคุณแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น คนมีคู่หรือว่าคนโสดก็ตามสำหรับ พลังงานนะคะในเดือนนี้ของคุณนะ โอเคนะคะครบถ้วนเรียบร้อยเป็นกำลังใจให้กับราศีกุมนะคะสวัสดีค่ะ